<laughs> แม่ไม่น่าเชื่อนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปซ้ำแต่อย่างใดแต่มันคือมาอีกแล้วนั่นเอง โอ้โห คือตอนแรกคลิปนี้ว่าจะไปเล่น ฮันตี้ซอมบี้แต่แม่สงสัยเหลือเกินว่าทำไมผู้เล่นนี่เล่นกันเยอะมากๆ ผมก็เลยเข้ามาดูสรุปก็นี่ครับ น้องฟักทองมีโอกาสเกิดมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีคูณ2ฟักทองอีก โอ้โห คนก็เลยเข้ามาเล่นกันเยอะจัดช่วงนี้ จริงๆก็สังเกตได้เลยนะว่าช่วงไหนที่มีคนเข้ามาเล่นกันเยอะๆเนี่ย โดยที่ตอนนั้นไม่ได้มีอัปเดตเข้ามา สันนิษฐานไว้เลยครับ ต้องมี main character ที่มีการเพิ่มโอกาสเจอมากยิ่งขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะตัวกิจกรรมเนี่ย และส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแบบนั้นฮะ เหมือนในคลิปนี้นั่นเอง แหม่ช่วงนี้เพิ่มโอกาสเจอบ่อยมากๆ ก็อย่างว่าแหละครับ เพราะว่า กิจกรรมเนี่ยก็น่าจะใกล้จบแล้ว ภายในเดือนนี้นี่แหละ ผมไม่แน่ใจวันเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ต้องไปใส่ใจมากมาย เนื่องจากในคลิปนี้ผมมั่นใจว่าทุกๆอย่างจะจบในคลิปนี้แล้วล่ะ กับการตามล่าการวิจัยของน้องฟักทองให้ครบ 100% ในคลิปนี้จะต้องจบให้ได้ เอาละนี่ก็คือการวิจัยที่ผมเก็บมาได้นะอยู่ที่ 69% ซึ่งนั่นส่งผลให้ผมเนี่ยต้องเจอ 3 ตัวด้วยกัน อันนี้คือเงื่อนไขหลักๆ มีแค่นี้เลย ต้องเจอ 3 ตัว อย่างน้อยๆในคลิปเนี้ยถ้าเล่นรอบหนึ่งนะ น่าจะเจอ 2 ตัวแน่นอน เพราะว่ามีการเพิ่มโอกาสเกิดของน้องฟักทองขึ้น น่าจะเจออย่างน้อย 2 ตัวแน่ๆ ถ้าไปถึงการันตีด้วยนะ แต่ในครั้งนี้ผมอยากเจอ 3 ตัวเลยครับ ในการเล่นรอบเดียวอะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากเจอ แต่ถ้าไม่เจอเนี่ยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อหาเพิ่มเติมเนาะอ่ะ ตอนนี้จริงๆก็เหลือแค่การวิจัยและ เพราะว่าเรื่องของฟักทองแล้วก็น้ำดำนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะว่าเรียบร้อยแล้วพวกเนี้ยรอแค่การวิจัยอย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันดีกว่า โดยการเล่นก็จะหาตี้เล่นเหมือนเดิมนะ ไป let's go โอเคฮะทุกคนตอนนี้เจอสิ่งมหัศจรรย์ฮะ เพื่อนลอยได้ เอาละตะกี้นี้ผมเพิ่งได้ยินเสียงคนตุย โอ้โห เพื่อนคนนี้นี่ยังลอยอยู่เลย แถมเดินได้ด้วย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่า แต่สันนิษฐานไว้ก่อน ตอนนี้ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ ตอนนี้ผมได้แค่ทำตัวเหมือนมีมไอ้นั่นไว้ก่อน <laughs> มีมอะไรนะ รู้ว่าใช่ แต่แค่ยังพิสูจน์ไม่ได้ มีมนี้เลย รู้ทั้งรู้แหละ แต่พิสูจน์ไม่ได้ <laughs> อ่ะ เจอเรื่องแปลกๆ คิดในแง่ดีน่าจะเป็นบั๊กแหละ ก็เดี๋ยวไปกันต่อ มา ขอสักครั้งเถอะ ชั้นที่ 5 เป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ แต่มันจะมาไหม โอเค ไม่มา เฮ้ย ผมจะไม่เจอในชั้นที่ 5 เลยเนี่ย อยากเจอสักครั้งให้ชื่นใจ เอาละตอนนี้ก็เหลือผมแล้วก็เพื่อนตะกี้นี้ลูอี้อีกคนหนึ่งนอกนั้นก็ไปกันหมดแล้วนะฮะเรียกได้ว่ามาเร็วไปเร็วกันมากๆจากตอนแรกนี่แชท <laughs> กันกระจุยกระจายตอนนี้เงียบเลยไม่เป็นไรก็ขอให้คนนี้ไปกับผมได้ยาวๆแล้วกันไปฮะไปกันต่อโอเคครับทุกคน <laughs> จำที่บอกตะกี้นี้ได้ไหม ไปกันยาวๆแต่ว่าเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ผมกดพอสไปนะก็เลยอัดไม่ทันแต่อย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละไม่รอดครับเพื่อนไปแล้ว <laughs> โดนโซเวตเตอร์เล่นนะ เฮ้ย ไปหาตี้ใหม่ไหม ถ้าไปหาตี้ใหม่ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้นะ ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้นะ อ่ะไปเดี๋ยวไปหาตี้ใหม่แล้วกัน มาฮะตอนนี้อยู่ที่ตี้ใหม่แล้วนะ แต่แหม ผมสงสัยคนนี้แฮะ ชื่อก็แปลกๆนะครับ เขาไม่เล่นเลยฮะ แต่ว่าเนี่ย เหมือนจะเปิด เอ้ย กด R กดเดินทิ้งไว้เพื่อที่จะเข้าลิฟต์ได้ ก็คือเหมือนตัวไม่อยู่ครับแต่ว่า แต่กดเดินทิ้งไว้แล้วก็เนี่ยมันก็จะเดินเข้าลิฟต์อยู่ตลอดเดี๋ยวรอดูอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน <laughs> ก็มีแบบนี้ด้วย มันได้อะไรอะตอนที่เข้าลิฟต์อะ ได้น้ำดำเหรอผมไม่เคยสังเกตเลยนะเดี๋ยวลองสังเกตดีกว่าว่าถ้าจบชั้นเนี่ยมันได้อะไร หรือว่าเขาแค่ไปเยี่ยวก็เป็นไปได้เอาละทุกคนรอดูนะครับตอนนี้เขาน่าจะกดเดินอยู่แล้วก็จะโดนผลักออกมาซึ่งมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นดูนะฮะปึ๊บเห็นไหม มีเดินเข้าไปอีกแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเขาก็จะวาร์ปกลับมาแบบนี้เลย โอ้โห ชื่อนี่ก็ อันนี้ไม่ใช่คนไทยนะฮะ <laughs> ถ้าดูชื่อตรงนี้จริงๆเนี่ยเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมก็ไม่เข้าใจ Roblox ว่า Roblox จะแปลทำไม แปลทำไมเนี่ย อ่ะแต่ช่างเถอะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าตอนช่วงจบชั้นเนี่ยมันจะได้อะไรนะ อันนี้พูดจริงๆผมไม่เคยสังเกตเลยเพราะว่าถ้าฟาร์มได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการฟาร์มแต่อาจจะได้แบบเล็กๆน้อยๆนะแต่คิดในแง่ดีเขาน่าจะ AFK หรือมั้ง แต่ก็อย่างเช่นเคยครับ <laughs> รู้ว่ามันคืออะไรแต่พิสูจน์ไม่ได้เอามีมนั้นมาใช้ใหม่ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยไปไปดูกันนะว่าจบชั้นปุ๊บเนี่ยจะได้อะไรตอนนี้เขาก็น่าจะเข้าลิฟต์แล้วล่ะนี่ไงชัดเจนครับเข้าลิฟต์ไปแล้ว ดูซิว่าได้อะไร ก็ไม่ได้น้ำดำนะ ใช่ น้ำดำไม่ได้ได้แค่เทป ฟาร์มเทปเหรอฟาร์มทำไม หรือว่าเอาไปคำนวณช่วงท้ายเกมอีกที ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าตอนนี้ชั้นที่5แล้ว มืดอีกชีวิต <laughs> มืดอีก เฮ้ย โอเคโอเคโอเค อุ๊ยสวยแล้วนั่นไงอุ๊ยช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลต <laughs> โอเค ในเมื่อเพื่อนไม่อยู่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันขอช็อกโกแลตนะขอช็อกโกแลต ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> แค่จะหลบแล้วดันนึกขึ้นได้ว่าโอ้เพื่อนอยู่ตรงนั้น เรียบร้อยเลยขอโทษด้วยแล้วกัน อ่ะแต่สุดท้ายก็ไม่เจอนะแต่แค่เห็นว่าเพื่อนยังเล่นกันอยู่ก็โอเคสบายใจหน่อย ไปกันต่อโอ้โห เพื่อนยังอยู่อีกกันเนี่ย <laughs> โอ้โหจำชื่อวาวกันได้ไหมครับเฮ้ยวาวหรือวานอะไรสักอย่าง เขายังอยู่อีกกันเนี่ย นี่ครับดูรายชื่อนี่ก็ยังอยู่ โอเคแสดงว่าพิสูจน์ได้แล้วว่าเขาน่าจะ AFK นะ น่าจะ AFK แน่นอนแม้ กว่าจะมาได้นี่ชั้นที่7ชั้นที่8นะครับ <laughs> อ่ะก็ไปกันต่อยังไม่เจอนะมาให้ดูสถานการณ์สักเล็กน้อยว่าเพื่อนยังอยู่แล้วก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเขา AFK ไม่ได้มาฟาร์มอะไร จริงๆไม่ได้จะมาจับผิดอะไรนะแค่หาอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันแค่นั้นเอง ก็ ดูเพื่อความบันเทิงแค่นั้นแหละ ไปกันต่อมาชั้นที่10จะเจอไหมเปิด <laughs> โอ้โห ไม่มีวี่แววเลย อ่ะก็อย่าเพิ่งถอดใจยังเหลือเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะคนนี้น่าจะตั้งใจเล่นอยู่อ่ะไปรีบเล่นแล้วก็รีบไปดีกว่าคลิปนี้หวังเจอรวด3ตัวเลยนะหวังแบบนั้นเลย โอเค โอ้โหชั้นที่15แล้ว โอ้เอาจริงนะไอ้การ์ดของ dyle เนี่ยผมเจอเยอะมากๆเอาจริงถ้าผมนั่งฟาร์ม dyle เนี่ยผมน่าจะเก็บครบ 100% ไปแล้วนะเนี่ย <laughs> อุ๊ยโอเคเฮ้เจอครับเจอในชั้นที่15อีกแล้ว เอาละก็ยังดีก็ยังดีจริงไหม ก่อนการันตีก็ยังดี7เครื่องเลยเหรอบรา เอาละค่อยว่ากันน้องฟักทองต้องนั่งคือถ้าจะไปให้ถึงการันตีเนี่ยก็ต้องนั่งเล่นไปก่อนนะสกัดน้ำดำให้เสร็จเรื่องน้องฟักทองค่อยว่ากันโอเคผมเจอแล้วนะฮะน้องฟักทองอยู่ตรงนี้นะซึ่งยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวรอก่อนไม่ต้องรีบใส่นะครับ เอาเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเพื่อนใส่ให้ได้ก็โอเค แต่ว่าตะกี้นี้ <laughs> น่าจะรอให้ใกล้เต็มกว่านี้นะมันจะได้แบบคุ้มๆไงเพราะว่ามันรีเนี่ยมันก็จะได้แบบรีทีเดียวไปเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยโอ้โหลืมไปเก็บแคปซูลเลยต้องไปเก็บนะเนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าลืมจากการหา3รอบเนี่ยคือต้องเจอน้องฟักทอง3รอบถ้าผมพลาดเก็บแคปซูลเนี่ยผมอาจจะต้องเจอเพิ่มอีก1รอบนะครับแบบนั้นไม่ดีนั่งเล่นกันยาวอีกต้องหาแคปซูลก่อนเอาละแคปซูลนะอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่แคปซูลอยู่ไหนเพื่อนขอหาแคปซูลก่อนนะขอโทษด้วยต้องหาก่อน โอเคเจอแล้วนะฮะอันหนึ่งเจอหนึ่งแล้วเจอหนึ่งแล้วขาดอีกอันหนึ่งขอหาก่อน สวยแล้วผมเจอแค่แคปซูลอันเดียวเองอะอีกอันอยู่ไหนเนี่ย หรือผมเก็บไปแล้วผมไม่ทันสังเกตนะ ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ขอหาก่อน <laughs> เอาให้ชัวร์ก่อน ผมว่าเพื่อนเจอยังอะ คือถ้าเป็นเครื่องสุดท้ายเนี่ยผมเจอแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าเพื่อนจะสกัดไปหรือยังเอาละเครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้เพื่อนยังไม่เห็นแต่ว่าผมเจอ แคปซูลอันเดียวอะ แต่มันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมากมายหรอกมั้ง ขี้เกียจคำนวณด้วยดิตอนนี้ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนักมากมายนะเท่าที่คิดนะ เท่าที่คิดเอาละเพื่อนมาทำนะเดี๋ยวขอไปต่อขอไปหาต่อ ดีนะที่เพื่อนเข้าใจ <laughs> ดีนะที่เพื่อนเข้าใจ เอาละอุ๊ยเรียบร้อยแล้วเพื่อนเร็วจัง ขอน้องฟักทองหน่อยได้ไหม ขอน้องฟักทองโอเคโอเคน้องฟักทองวิ่งมาตรงนี้นะครับทางเข้าพอดีให้น้องฟักทองเห็นโอเค วิ่งวิ่งวิ่งปรูดวิ่งปรูด วิ่งอุ้ยเหยียบอีกวิ่งปรูดวิ่งปรูด โอเค เอาหน่อยเห็นเพื่อนหน่อยเห็นเพื่อนหน่อยแล้วดูวิ่งวิ่งยังโอ้โหโอ้เพื่อนโอ้โหแลกเลือดเลยเหรอ เพื่อนมามาเข้ามาเข้ามา อีกแค่5ชั้นก็จะการันตีแล้วมาหน่อย โอ้ยเพื่อนเกือบไปแล้วไหมล่ะ ของดีนะครับ ขอเก็บไว้เลย เอาละผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าผมก็เก็บแคปซูล ทั่วแมปแล้วนะเท่าที่เก็บตะกี้เนี่ยเอ้ยเท่าที่หาตะกี้เนี่ยผมว่าผมเก็บหมดแล้วนะแคปซูลน่ะน่าจะครบมั้ง แต่ถือว่าถ้าไม่ครบเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่2ตัวแล้วที่ผมต้องเจอเอาให้เจอให้ได้หวังในการันตีได้อยู่นะตอนนี้ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเรียบร้อย สักทีครับชั้นที่20สุดท้ายก็เจอแค่2ตัวนะใช่ อีกตัวหนึ่งคือตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าจะไปเรื่อยๆเลยดีไหมแบบไปชั้นที่21 22อะไรแบบเนี้ยไปได้นะแต่ว่า ผมอยากไปดูเปอร์เซ็นต์หน่อยว่ามันเหลือเยอะหรือเปล่าถ้ามันเหลือต่ำกว่า 7% ผมว่าจะเปลี่ยนไปเล่นไปเล่นน้องยัตตะเพราะว่าจะได้ไปเล่นตัวที่ถนัดด้วยไงมันก็จะได้ง่ายๆในการเล่นหน่อย เอาแบบนั้นดีกว่าเดี๋ยวผมกลับไปดูด้านนอกถ้ามันเหลือต่ำกว่า 7% จัดไปฮะน้องยัตตะ เอาละตอนนี้เดี๋ยวหาแคปซูลก่อน โอเค ตอนนี้เจอครบแล้ว ก็ไปหาน้องฟักทองกัน แล้วก็ค่อยกลับไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้ครับ เคฮะ กลับมากันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้อยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โห เกือบเต็มเลยอันนี้ โอ้โห อีก 3% ฮะ อีก 3% เท่านั้น โอเค สบายสบาย เล่นยัตตะได้รอบนี้ ก็เดี๋ยวผมจะหาให้เจอในคลิปนี้เลยนะ เก็บให้ครบ 100% ไปเลย จัดไปฮะ เจอเมื่อไหร่ ค่อยกลับมาเจอกัน โอ้ย เกือบอัดไม่ทัน เกือบอัดไม่ทันเจอเลยครับ เจอในชั้นที่ 9 แล้ว โอ้โห ครั้งแรก ครั้งแรก มีความสุขแฮะ รอบนี้ เดี๋ยวหาก่อน คือเก็บแคปซูลอย่างเดียวก็ได้นะ ใช่ เก็บให้ครบ เอ้ย ไม่ได้ดิ ต้องให้เห็น ต้องให้เห็น ใช่ อันนี้ถึงจะได้นะ เพราะว่าผมขาด 3 เนาะ เก็บแคปซูลให้ครบก็ได้แค่ 2 อันนี้ไม่ใช่ Roger นะครับ ไม่ใช่ Roger ต้องใจเย็น ถ้า Roger ก็ว่าไปอย่าง เอาละน้องฟักทองอยู่นี่เพื่อนใส่ให้ไปแล้วขอบคุณมากๆ อ่ะ เดี๋ยวรอตอนจบเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้นี่ช็อกโกแลตผมก็เต็มเต็มเลยนะครับ น่าจะวิ่งได้ เอ้ย น่าจะวิ่งได้อยู่ ไม่ใช่ปัญหา เอาละเพื่อนมาแล้วนะ ให้เพื่อนทำไป เดี๋ยวผมขอเก็บวิจัยก่อน โอเค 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 มานี่ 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 โอเค สวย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  วิ่ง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 เลย วิ่งเลย วิ่งจ้ำวิ่งจ้ำ โอเค เรียบร้อยนะครับ ถ้าผมเจอในชั้นที่ 10 อีกนี่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ <laughs> ถ้าเจอในชั้นที่ 10 เนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แสดงว่าผู้สร้างเล่นกับผมแล้ว แบบนี้ ผู้สร้างเล่นกับผมแล้วแน่ๆ อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะครับ อ๋อ แล้วก็ไหนๆก็มาแล้ว เผื่อเจอได้นะ <laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปเลย เผื่อเจอ เดี๋ยวเข้าไปเลย โอเค ชั้นที่ 10 ไม่เจอ ผู้สร้างไม่ได้เล่น <laughs> ผู้สร้างไม่ได้เล่นกับผมนะ ก็โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน เผื่อเจอได้ เดี๋ยวก็เข้าไปเก็บสักนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ แล้วก็เพื่อนคนนี้นี่ คือมักจะเป็นทุกรอบเลยนะ เวลาผมเจอแบบ เอ้ย ไม่ใช่ เวลาต้องการแค่นิดเดียวอะคือต้องการเจอแค่ครั้งเดียวอะครับ แล้วก็มักจะเจอผู้เล่นสักคนหนึ่งอะที่ตั้งใจเล่น ไม่รู้ทำไม <laughs> ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยเจอนะ เออ มาเจอเฉย ก็ไม่เป็นไร ไปกันเรื่อยๆครับ โอเคฮะ ทุกคนกลับมากันที่ล็อบบี้นะ เนื่องจากก็ไม่เจอ แถมเพื่อนตุยทันทีเลย ตั้งแต่ที่ผมพูดไปตอนนั้น แล้วก็ตุยเลย ผมก็เลยอ่ะ ช่างมันแล้วกัน มา เดี๋ยวมาดู 100% ของน้องฟักทองกันดีกว่า 100% นี่ครับ เก็บมาเลย ได้อะไรมาเนี่ย โอ้โห ตะกี้ก็ขึ้นเร็วจ้าดอ่านไม่ทัน ตัวอื่นผมมีบ้างไหมเนี่ย โซเวสเตอร์ เก็บครบแล้ว เก็บมา อันนี้ก็เป็นโซซอส ตัวอื่นมีอีกไหมหมาป่าผมยังเก็บไม่ครบอีกเหรอเนี่ย คือเจอไม่บ่อยนะ เจอไม่บ่อย นานๆจะเจอทีเลยหมาป่า <laughs> เออ ไม่เป็นไร โอเคไปซื้อกันดีกว่า นี่ครับน้องฟักทองครบทุกอย่างนะ ทั้งฟักทองแล้วก็น้ำดำการวิจัยอีก ซื้อมาเลย ผมซื้อได้ทุกตัวไหมเนี่ย ซื้อมา เรียบร้อยครับ ครบหมดแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่พันฟักทองเหลืออยู่1,000 skin มี skin อันนึงนะ นี่ครับ skin นี้โอ้โหฟักทอง 1,200 skin นี้มันมีเอฟเฟกต์ตอนวิ่งด้วยนะเอ้ยตอนเดินตอนวิ่งนั่นแหละมันมีหมดอยากได้มากๆถึงแม้ว่า skin นี้จะออกแบบจืดๆไปนิดนึงนะส่วน skin อื่นๆนี่ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ตอนนั้นนะเนาะตอนเคลื่อนที่ อ่ะค่อยไว้แล้วกันไหนซีนี่ครับน้องฟักทองใส่มาดูก่อน ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนี่น่ารักมากๆอ่ะทุกคนก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ยังไม่ได้มารีวิวเดี๋ยว ไว้คลิปหน้าแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม